ท่านประธานครับ ผมนายแพทย์วรรณรัตน์ ชาญนุกูล สสบัญชีรายชื่อพรรคชาติพัฒนากล้า ท่านประธานครับ บุหรี่ไฟฟ้า คือมหันตภัยใหม่ของสังคมโลก ไม่ต่างอะไรกับโรคอุบัติใหม่อีกชนิดหนึ่ง แม้บริษัทผู้ผลิตจะอ้างว่า บุหรี่ไฟฟ้าถูกออกแบบและผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ใหญ่ที่สูบบุหรี่ธรรมดา แต่ข้อมูลทางลับกลับชี้ชัดว่า ผู้ผลิตมุ่งเป้าไปที่กลุ่มเด็กและเยาวชนด้วย ข้อมูลเอกสารลับของบริษัทบุหรี่ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ถูกศาลสหรัฐสั่งให้เปิดเผยออกมา พบว่า ผู้บริหารของบริษัทแห่งนั้น ได้กำหนดเป้าหมายให้แก่องค์กรของเขาว่า หากจะให้บริษัทอยู่รอดและก้าวต่อไป เราจะต้องช่วงชิงส่วนแบ่งตลาด ที่เป็นเยาวชนมาเป็นของเราในระยะยาว ดังนั้น เราจะต้องออกแบบบุหรี่ยี่ห้อใหม่ๆให้มีรูปลักษณ์เย้ายวนใจผู้สูบบุหรี่อายุน้อยๆท่านประธานครับ ด้วยเหตุนี้บุหรี่ไฟฟ้า จึงมีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องจาก generation ที่หนึ่งถึง generation ที่ห้าในปัจจุบัน ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้านอกจากจะมีนิโคตินซึ่งเป็นสารเสพติดแล้ว และสารที่ทำให้เกิดละอองไอน้ำคือโพรพิลีนไกลคอล และกลีเซอรีน ซึ่งเป็นพิษต่อเซลล์ของร่างกายแล้ว ยังมีสารปรุงแต่งกลิ่นที่เด็กและเยาวชนชื่นชอบอีกได้แก่ไดอะซิทิลและสารอื่นๆอีกมากมายนับ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าชนิด ซึ่งเป็นสารที่สามารถทำให้เกิดโรคปอดร้ายแรงตามมาได้ นอกจากนั้นท่านประธานครับ ผู้ผลิตยังใช้กลยุทธ์ทางการตลาด โฆษณาสินค้าโดยให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง เช่น บุหรี่ไฟฟ้าเป็นทางเลือกใหม่ที่ปลอดภัยกว่าบุหรี่แบบเดิม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดทำให้เลิกบุหรี่ได้มากขึ้น เป็นต้น แต่ข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นการกล่าวอ้างโดยไร้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุน ตรงกันข้ามท่านประธานครับ กลับมีรายงานที่แสดงถึงอันตรายที่สำคัญ จากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าว่า ส่งผลกระทบต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด โดยมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคปอดและโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่นเดียวกันกับการสูบบุหรี่ธรรมดา แม้ในบุหรี่ไฟฟ้า จะมีสารพิษน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดา แต่ในบุหรี่ไฟฟ้าก็มีสารก่อมะเร็งโลหะหนักและสารเคมีอีกหลากหลายชนิดเช่นเดียวกับที่พบในบุหรี่ธรรมดา และยังมีสารเคมีอีกหลายชนิดที่ไม่พบในบุหรี่ธรรมดาแต่พบในบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเรายังไม่รู้คำตอบในขณะนั้นว่าในขณะนี้ว่า มันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง คงต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปี ว่าอันตรายจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะปรากฏผลออกมาอย่างชัดเจน ดังนั้นการที่มีสารพิษในบุหรี่ไฟฟ้าน้อยกว่าสารพิษในบุหรี่ธรรมดา เราจึงยังไม่สามารถสรุปได้ว่า บุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดา อีกประการหนึ่งครับท่านประธานครับ คำกล่าวอ้างที่ว่า บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เลิกบุหรี่ได้มากขึ้น ก็ไม่เป็นความจริง เพราะข้อเท็จจริงคือ บุหรี่ไฟฟ้าถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้คนเสพติดบุหรี่ไฟฟ้า ไม่ใช่เพื่อให้คนเลิกสูบบุหรี่ธรรมดา เนื่องจากว่าในบุหรี่ไฟฟ้านั้น มีปริมาณของนิโคตินอยู่ในระดับที่สูง เมื่อเทียบกับบุหรี่ธรรมดา ปัจจุบันนี้ ยังไม่มีประเทศไหนในโลก ที่ขึ้นทะเบียนรับรองให้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยเลิกบุหรี่แม้แต่ประเทศเดียว สำนักงานอาหารและยาของสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ แถลงว่า ยังไม่พบบุหรี่ไฟฟ้าที่ปลอดภัย และช่วยให้คุณเลิกบุหรี่ได้ ท่านประธานครับ องค์การอนามัยโลก ได้รายงานเมื่อปี สองห้าหกสี่ ว่า ปัจจุบันไม่มีหลักฐานบ่งชี้ถึงผลกระทบจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าต่อสุขภาพในระยะยาว แต่มีหลักฐานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆที่แสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตรายต่อสุขภาพ สหพันธ์หัวใจโลกหรือ World Heart Federation ได้รายงานว่า บุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันพยันตรายใหม่ต่อหัวใจและหลอดเลือด และนอกจากนั้น การสูบบุหรี่ไฟฟ้ายังทำให้เป็นมะเร็งโรคเบาหวานและสมรรถภาพทางเพศเสื่อมได้ ท่านประธานครับ เมื่อเราถอดบทเรียนจากประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นสหรัฐอเมริกา ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า มีอัตราการสูบบุหรี่เพิ่มขึ้นจากผู้สูบบุหรี่หน้าใหม่ ทั้งในผู้ใหญ่และเด็กเยาวชน การสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กนักเรียนมัธยมปลายในอเมริกา เพิ่มขึ้น สิบแปด เท่าในเวลา แปด ปี จาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบเอ็ด เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบแปด และเด็กเหล่านี้เกิดอาการเจ็บป่วยของโรคระบบทางเดินหายใจ ต้องเข้าโรงพยาบาลถึง สามพัน กว่าคนเศษ และในจำนวนนี้เสียชีวิตถึง หกสิบ กว่าคนไปแล้ว ท่านประธานครับ สำหรับประเทศไทยของเรา แม้จะมีการห้ามนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า แต่ก็มีการลักลอบนำเข้ามาในประเทศและมีการสูบกันอย่างแพร่หลาย จากการสำรวจของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกหก พบว่า วัยรุ่นเริ่ม วัยรุ่นเริ่มหันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเป็นจำนวนมากสูงถึง หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด คน โดยเริ่มต้นสูบบุหรี่ไฟฟ้าเมื่ออายุเฉลี่ยเพียง สิบห้าจุดหก ปีเท่านั้น ซึ่งถือเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ ของอนาคตของชาติ ท่านประธานครับ เหตุผลที่เด็กมัธยมหันมาสูบบุหรี่กันก็เพราะมีความเชื่อกันผิดเช่น บุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่ธรรมดา บุหรี่ไฟฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยเลิกบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่บุหรี่เพราะมันเป็นเพียงแค่ไอน้ำเท่านั้น และจะไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย ท่านประธานครับจากการประมวลผลการศึกษาทั่วโลกอย่างเป็นระบบ พบว่าการใช้บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ๆสูงขึ้นถึงสามเท่า และทำให้คนที่เลิกสูบบุหรี่ไปแล้วหันกลับมาสูบบุหรี่อีกสูงถึงสี่เท่า เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ใช้บุหรี่ไฟฟ้ามาก่อน การศึกษานี้เป็นการสรุปหลักฐานเชิงประจักษ์ยืนยันว่า ข้ออ้างที่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีผลให้เยาวชนเริ่มต้นสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าจะสามารถทดแทนการสูบบุหรี่ได้นั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดทั้งสิ้น ท่านประธานครับจากการสำรวจความคิดเห็นของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่จากผู้ปกครองนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก ทั่วประเทศจำนวน ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสอง คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม สองห้าหกหก พบว่า เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนให้รัฐบาลคงห้ามการนำเข้าและห้ามการขายบุหรี่ไฟฟ้าเอาไว้ตามเดิม เก้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรเร่งให้ความรู้ที่ถูกต้องถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าต่อสาธารณชนอย่างกว้างขวาง เก้าสิบสามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นว่าควรเร่งปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าทั้งที่ขายหน้าร้านและขายออนไลน์อย่างจริงจัง องค์การอนามัยโลกได้สนับสนุนให้ประเทศไทยคงมาตรการแบนบุหรี่ไฟฟ้าไว้ต่อไป หัวหน้าสำนักงานเลขาธิการกรอบอนุสัญญาว่าด้วยการควบคุมยาสูบขององค์การอนามัยโลก ดรมาซิโซ กล่าวว่า หากการห้ามสูบบุหรี่ไฟฟ้า มีการเปลี่ยนแปลงไป คนที่จะรับผลกระทบคือเยาวชน การบริโภคผลิตภัณฑ์ยาสูบจะเพิ่มมากขึ้นและจะเป็นปัญหาที่สำคัญต่อไป ดังนั้นคำแนะนำคือห้ามแล้วต้องไม่ยกเลิก ท่านประธานครับผมจึงมีความเห็นว่า ในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้า แม้จะมีกฎหมายห้ามนำเข้าและห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่พศสองห้าห้าเจ็ดเป็นต้นมาแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีการสูบบุหรี่กันอย่างกว้างขวางในวงกว้าง โดยเฉพาะเด็กนักเรียนและเยาวชนทั้งหลาย ดังนั้นจะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายกันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง รวมทั้งการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะในสถานศึกษา การยกเลิกกฎหมายห้ามนำเข้าห้ามขาย แล้วออกกฎหมายใหม่มาควบคุม จะไม่สามารถแก้ปัญหาการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กเยาวชนได้เป็นผลสำเร็จอย่างแน่นอน และการถ้าเกิดให้มีการขายบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเสรี ภาษีที่ได้จากการขายบุหรี่ซื้อขายบุหรี่ไฟฟ้า กับเทียบกับค่าใช้จ่ายที่รัฐต้องสูญเสียจากการดูแลรักษาผู้ป่วยอันเกี่ยวเนื่องจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้น จะไม่คุ้มกันเลยเรียกง่ายๆว่าตัดได้ไม่คุ้มเสีย เช่นเดียวกับหลายประเทศที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในวันนี้ครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ